สวัสดีตอนเช้าค่ะ เสียงไม่มีเลยเพราะว่าฝนตกทุกวันแล้วก็อากาศไม่ดี ก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้ออกไปไหนไม่ได้ มานั่งอยู่สวนหลังบ้านค่ะ ฝนตกพรำๆแล้วก็จะมาเก็บ ลูกสตั๊กเคนแบเรนเนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยของตัวเองที่บ้าน เดี๋ยวจะพาเก็บนะคะ แล้วก็จะไปทำน้ำพริกกินกัน อันนี้ต้นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวขอเก็บแป๊บหนึ่ง มีไม่กี่ลูกค่ะ แต่จะเก็บไปให้หมดเลย นี่ค่ะได้มาแล้ว นะคะ สีแดงจะมีนิดเดียวค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ก็สีเขียวจะเยอะหน่อยนี้ก็คือแล้วเอามาหมดต้นเลยทั้งสองต้น <laughs> เพราะว่าฝนมันตกเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียเปล่าๆก็เลยจะเอามา เสียงแหบพอดีคอแห้งพอดีก็เลยมา เอามากินเปรี้ยวๆนะคะ จะเอามาคลุกกับน้ำปลาร้านะคะพริกป่นนะน้ำตาลเนี่ยเอาจะเอามากิน นะคะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน อันนี้แล้วแต่คนเรียกนะคะ บางคนก็เรียกเป็นมะยมฝรั่ง แต่แล้วจะเรียกเป็นมะขามป้อมฝรั่ง เพราะว่า รูปลักษณะมันเหมือนมะขามป้อมมากๆเลยค่ะ ภายนอก แต่ว่าภายในนะคะจะไม่เหมือนมะขามป้อมเนี่ยจะมีเม็ดใช่ไหมเม็ดแข็งๆเม็ดหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือแรกไม่ได้กินนานแล้วนะที่อยู่ที่เมืองไทย แต่ว่าลักษณะมันก็คือเหมือนมะขามป้อมนะ อันนี้ แต่ว่าข้างใน อันนี้ก็คือจะเคี้ยวได้เลย เนี่ย จะเป็นเม็ด เม็ดคล้ายๆกับกระทกโลกอ่ะก็คือกินเม็ดเข้าไปได้เลย มีความเปรี้ยววิตามินซีจะสูงมากนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ ไปใส่น้ำปลาร้า <laughs> หวานอมเปรี้ยว อร่อยนะ เจ็บเจ็บคออยู่ลื่นดี โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้านะ น้ำปลาร้าลงไปเลย น้ำตาล แล้วก็พริกป่น โอ้โห น่าจะแสบคอสะใจเหมือนกันนะเนี่ย เมนูง่ายมากเลยค่ะ เวลาที่เจ็บคออยากกินอะไรเปรี้ยวๆนะ เดี๋ยวจะหมดซะก่อนรีบกินก่อน ไปค่ะไปกินกัน เอาละค่ะ เสียงแหบๆก็จะลุยกินแล้วนะคะ มากินด้วยกันค่ะ ดูซิว่าจะแซ่บขนาดไหนท่ามกลางสายฝน ฝนไปปล่อยๆนะคะ อืม <coughs> ได้แรง วิตามินซีสูงมาก อืม เบอร์รี่ไทยสไตล์ <laughs> นะ สตั๊กเกนแบเรน ไทยซอส เสียงแห้งเพราะว่าพูดเยอะพูดมากค่ะ ตอนนี้เลยต้องเก็บเสียง กินท่ามกลางสายฝน น่าจะกินพวกก๋วยเตี๋ยวนะ แต่ว่า <laughs> ด้วยความที่เสียงแห้ง แว่นนะคะ แว่นสายตา พอมาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะปรับแสงอัตโนมัติ ก็เลยจะกลายเป็นแว่นกันแดด รีบกินรีบทำเวลา ก่อนที่จะเปียก อากินนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแรกจะ พาไปชมสวนนิดนิดหน่อยหน่อยก่อนฝนจะตกลงมานะ ไปกันค่ะ ก็สะระแหน่นะคะ กำลังสวย อันนี้เป็นต้นราสเบอร์รี่นะคะ ลูกมันกินหมดแล้วค่ะทุกคน อันนี้เพิ่งเด็ดไปให้เพื่อนบ้านเมื่อวานนะคะ เป็น โหระพาฝรั่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นสลัดหัว เมื่อวานก็ตัดไปให้เพื่อนบ้านบ้างแล้ว นี่ต้นกะเพราไทยนะคะ อันนี้แตงกวาสี่ต้นกำลังขึ้นมา ไปซื้อมาที่ตลาดสดตั้งแต่คลิปก่อนๆนู้นนะคะ เพิ่งโตได้แค่นี้อากาศมันหนาว นี่ก็ต้นมะเขือเทศนี่เป็นลูกแล้วมะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ ต้นนี้เป็นลูกแล้ว อันนี้ก็อีกพันหนึ่งค่ะ ได้พวงหนึ่ง นี้แล้วก็ปลูกต้นองุ่นนะคะ เป็นปีแรกที่มันขึ้นมา ขึ้นเร็วเหมือนกันนะเนี่ย จะให้มันไต่ขึ้น นะคะ เป็นกำแพงขึ้น เนี่ยต้นองุ่น เอาละค่ะทุกคน วันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ เสียงก็แหบฝนก็ตกลงมาแล้วนะคะ ต้องอพยพเข้าบ้านแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ เพื่อนๆนะคะ ทุกคนพี่ๆน้องๆนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นกำลังใจที่ให้กันและกันนะคะ ทุกคน โอเค คลิปนี้แล้วต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย